เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาใครหลายคนเห็นแล้วเนี่ยต่างขนลุกขนพองกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพสุดสยองนะครับหลังจากที่ได้มีช่างแอร์รายหนึ่งนะครับไปซ่อมแอร์ให้กับลูกค้าที่อยู่ในห้องนอน แต่กลับต้องเจอสิ่งประหลาดปริศนาที่น่าขนลุกหนักมากซ่อนอยู่ในแอร์ห้องนอนของลูกค้า ก่อนนำเรื่องราวดังกล่าวนะครับมาโพสต์ถามลงในโซเชียลบอกได้เลยว่าพอได้คำตอบแล้วเนี่ยยิ่งขนลุกหนักกว่าเดิมอีก เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นแล้วต่างสยองกันไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดนะครับได้มีช่างแอร์รายหนึ่งนั้นออกมาโพสต์ข้อความลงในกลุ่มที่มีชื่อว่านี่ตัวอะไร เพื่อสอบถามปัญหาคาใจนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เข้าไปล้างแอร์ในห้องนอนของลูกค้า โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า บ้านพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเรียกว่าตัวอะไรครับขนลุกเลยครับอยู่ในแอร์ห้องนอนลูกค้า พร้อมกับโพสต์ภาพนะครับที่เผยให้เห็นว่าเป็นสิ่งปริศนานะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไข่ที่เรียงติดกันกองเป็นพวงจำนวนมากนะครับซ่อนอยู่ในแอร์ห้องนอนของลูกค้า ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเห็นแล้วเนี่ยน่าสยดสยองแล้วก็ขนลุกขนพองอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว พร้อมกับได้มีผู้รู้นะครับเข้ามาตอบคำถามดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก โดยได้ระบุเอาไว้ว่าสิ่งดังกล่าวนะครับในภาพนั้นเรียกว่าชันโรง แถมบางคนนะครับก็บอกอีกด้วยว่าน้ำหวานอร่อยอีกด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของสถาบันวิจัยนะครับและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ก็ได้ออกมาให้ความรู้นะครับว่าสิ่งดังกล่าวนะครับนั้นเรียกว่าชันโรงหรือว่าผึ้งจิ๋วเป็นแมลงสังคมขนาดเล็กนะครับที่มีพฤติกรรมเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ และละอองเกสรนะครับของพืชมาใช้เป็นอาหาร เช่นเดียวกับผึ้งนะครับแล้วก็จัดอยู่ในหมวดเดียวกับผึ้งนั่นเอง ซึ่งชันโรงนะครับจะมีความแตกต่างจากผึ้งทั่วไปนะครับตรงที่ชันโรงนั้นไม่มีเหล็กในนะครับจึงไม่สามารถต่อยศัตรูได้ แต่ว่าชันโรงนั้นจะมีฟันกรามที่แข็งแรงนะครับที่ใช้กัดศัตรูเพื่อต่อสู้แล้วก็ป้องกันรังแทนนั่นเอง โดยชันโรงนะครับมีการแพร่กระจายอยู่ในเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนเท่านั้น และในประเทศไทยนะครับมีการรายงานว่าพบชันโรงนะครับสามสิบเก้า ชนิด และแต่ละชนิดนะครับมีการกระจายตัวอยู่ต่างกันในแต่ละพื้นที่ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละแหล่งอาหารนะครับ สภาพแวดล้อม อุณหภูมิ และระดับความสูงของพื้นที่อาศัยจากระดับน้ำทะเลนั่นเองครับ